สำหรับโจทย์ข้อ สาม ในการศึกษาความสัมพันธ์เชิงฟังก์ชันของปริมาณนมโดยเฉลี่ยหน่วยเป็นลิตร ที่เด็กแต่ละคนในตำบลหนึ่งอ่ะบริโภคต่อปีนะ ก็คือตัวแปร y คราวนี้สังเกตนะว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยเขาให้สมการเส้นตรงมาให้ละ คือมันมีความสัมพันธ์แบบสมการเส้นตรงนั่นเอง แล้วก็ให้สังเกตว่าข้อนี้จำนวนปีพศเป็นเลขคู่นะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้ามี แปด ปีพศเนี่ย ค่า t เนี่ยเขาจะเริ่มกันที่ลบหนึ่งกับหนึ่ง ถ้าจำนวนปีพศเป็นเลขคู่ ค่า t เขาจะเริ่มกันที่ลบหนึ่งกับหนึ่ง แต่ถ้าจำนวนปีพศเป็นเลขคี่ ค่า t เขาจะเริ่มกันศูนย์ใช่ป่ะ เหมือนโจทย์ข้อที่ผ่านมา ข้อนี้จำนวนปีพศเป็นเลขคู่ เพราะนั้นก็เป็นลบหนึ่งกับหนึ่ง ค่า t ก็จะเริ่มกันตรงนี้ คราวนี้ก็เลยถามว่าปี สองห้าสี่เจ็ดอะ ปริมาณนมโดยเฉลี่ยที่เด็กบริโภคอะเป็นเท่าไหร่ ก็คือถามค่า y เมื่อปี สองห้าสี่เจ็ด อันนี้มันปี สองห้าสี่ห้า ถ้า สองห้าสี่เจ็ด ก็ต้องใช้ค่า t เป็น เป็น สิบเอ็ด ใช่ป่ะ อ่ะ งั้นก็แทนค่าไปเลย y hat ตรงเนี้ยก็คือเป็น y ที่จะทำนายอนาคตข้างหน้านะ ค่า t ก็คือเป็น สิบเอ็ด คิดเลขกันออกมา ก็ได้คำตอบ